สวัสดีค่ะเบนนะคะ วันนี้จะมารีวิวสินค้าใหม่จาก NIBD นะคะ ตัวนี้ก็คือเฟืองแคมนะคะ ลักษณะภายนอกตัวนี้จะเป็นกล่องสีแดงนะคะ แล้วก็โลโก้ NIBD สีทองแบบนี้ กล่องของเขาจะมีความแข็งแรงทนทาน แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นสินค้าที่ได้ไปนะคะ ลูกค้าแนะนำว่าให้สแกน QR code ก่อนแกะสินค้าทุกครั้งนะคะ เพื่อเช็คว่าได้สินค้าตรงตามที่สั่งไหมนะคะ เดี๋ยวเบนจะสแกนให้ดูว่ามันจะขึ้นแบบไหน เราสามารถเปิดกล้องถ่ายรูปแล้วก็ สแกนตัว QR code ได้เลยนะคะ เขาก็จะขึ้นลิงก์มาให้ แบบนี้ นี่นะคะก็จะมีรายละเอียดสินค้าเป็นรูปสินค้าว่าสินค้าที่ได้รับตรงตามไหม ถ้าตรงก็คือแกะกล่องได้เลยนะคะ ถ้าสินค้าไม่ตรงแนะนำว่าให้แจ้งทางเซลล์ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนสินค้านะคะ ถ้าลูกค้าไปแกะกล่องก่อนแล้วค่อยสแกน QR code อย่างนี้ทางร้านจะไม่รับการเปลี่ยนและคืนทุกกรณีนะคะ นี่นะคะ โลโก้สีทอง สติกเกอร์สีทองแบบนี้ NIBD นะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยชาดามาแล้วนะคะ สินค้าของเราข้างในมีการกระแทกอย่างดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการขนส่งเลย สินค้าของเราจะไม่เสียหายแน่นอนนะคะ นี่แกะออกมาแล้วจะเป็นถุงแบบนี้เลย ถุงก็จะพรีเมียมเป็นแบบหนาอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวเบนจะแกะให้ดูว่าข้างในสินค้าเราเป็นยังไง ขออนุญาตแกะ ก็จะมีถุงห่อให้อีกทีหนึ่งนะคะ นี่นะคะ แกะออกมาแล้วเฟืองแคมของเราก็จะมีความแข็งแรงทนทาน มีความเหล็กหนานะคะ งานก็จะแบบเรียบเนียนนะคะ ตรงรุ่นจากโรงงานเลยนะคะแล้วก็ตัวนี้จะมีโลโก้ NIBD ปั๊มไว้ด้วยนะคะ เป็นของ NIBD แน่นอน 100% นะคะ ส่วนหลักการทำงานคร่าวๆของเฟืองแคมตัวนี้นะคะ จะใช้ทำงานคู่กับโซ่ราวลิ้นนะคะ เพื่อทำให้กลไกเครื่องยนต์นะคะ หมุนสอดคล้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ เฟืองแคมรับประกันให้ทั้งหมด 1 เดือนเลยนะคะ ถ้าสินค้าติดตั้งไปแล้วและมีเสียง แนะนำว่าให้ลูกค้าถ่ายคลิปประกอบส่งมาให้ทางเราด้วยนะคะ จะเปลี่ยนอะไหล่ยุโรปทั้งทีนะคะ มั่นใจสินค้าของแบรนด์ NIBD นะคะ หากใครสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลย หรือว่าทักแชทมาได้เลยนะคะ